ภูเขาอะไรเอ่ย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมเอ Orachapron ค่ะ วันนี้มีโอกาสนะคะ ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวภูเขาไฟฟูจิที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ ค่ะสำหรับทริปนี้ที่เรามาได้นะคะ เที่ยวฟรีกินฟรี ด้วยทำโปรของผลิตภัณฑ์ Yes I Can ผ่านค่ะ ท่านผู้ชมที่อยากไปเที่ยวฟรีกินฟรีอย่างเรานะคะสำหรับทริปหน้าที่เกาหลีค่ะ ติดต่อผ่าน 0895637418 ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ร่วมใจ ยืนหยัดเคียงคู่คนไทย ด้วยปณิธานที่เราตั้งใจมุ่งมั่น ช่วยสร้างสรรค์สังคมสุขภาพที่ดี ฐานะการเงินมั่นคง ได้กินดีอยู่ดี Yes I can ชื่อนี้ที่คุณมั่นใจ สิ่งสำคัญทีมงานทั่วประเทศไทย มุ่งสู่เป้าหมายร่วมใจสามัคคี ธุรกิจมั่นคง อนาคตยืนยงก้าวไกล ทีมเวิร์คที่เข้มแข็ง ทางออกตกเหนือใต้เป้าหมายนั้นคือชัยชนะ ร่วมใจ ยืนหยัดเคียงคู่คนไทย Yes I can ชื่อนี้ที่คุณมั่น